เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ห่วงแล้งภาคกลางเร่งติดตามพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำกำชับบริหารจัดการน้ำอย่างสมดุลให้ทุกภาคส่วนพร้อมรับมือเอลนีโญเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ที่สำนักงานชลประทานที่ 10 ลพบุรีดร.สุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติในฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำจังหวัดลพบุรีโดยมีดร.ทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานรายงานสรุปสถานการณ์น้ำและการเพาะปลูกมาตรการรับมือฤดูฝนปี 2566 และแนวทางบริหารจัดการน้ำเพื่อรองรับสถานการณ์เอลนีโญจากนั้นลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำระบบส่งน้ำคลองชัยนาทป่าสักและแนวทางการบริหารจัดการน้ำของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาลพบุรีเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ได้กล่าวว่าจากการประเมินสถานการณ์ฝนวันแมปพบว่าปริมาณฝนสะสมในภาพรวมของประเทศตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงปัจจุบันยังคงต่ำกว่าค่าปกติรวมถึงปริมาณฝนในช่วงฤดูฝนของปีนี้ก็ยังคงต่ำกว่าค่าปกติเช่นกันโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคกลางที่คาดว่าจะประสบปัญหาฝนตกน้อยและเสี่ยงการขาดแคลนน้ำเนื่องจากภาวะเอลนีโญที่ยังคงส่งผลกระทบอยู่ปัจจุบันมีปริมาณน้ำในแหล่งน้ำขนาดใหญ่ทั้งประเทศรวมกันอยู่ที่ 36,330 ล้านลูกบาศก์เมตร 51% โดยในพื้นที่ภาคกลางมีปริมาณน้ำอยู่ 189 ล้านลูกบาศก์เมตรนอกจากนี้กรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำสสน.คาดว่าในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนนี้ยังมีโอกาสที่จะมีพายุเข้าสู่ประเทศไทยได้ 1-2 ลูกซึ่งจะเป็นผลดีต่ออ่างน้ำที่มีปริมาณน้ำน้อยที่จะเร่งกักเก็บน้ำให้ได้มากที่สุดเพื่อสำรองไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งซึ่งได้กำชับให้กรมชลประทานและการประปาส่วนภูมิภาคเคร่งครัดการบริหารจัดการน้ำอย่างสมดุลในทุกภาคส่วนวิเคราะห์และวางแผนอย่างรัดกุมให้มีความสอดคล้องกับความผันแปรของสภาพภูมิอากาศเพื่อรองรับผลกระทบของเอลนีโญที่คาดว่าจะไปถึงปี 2567 โดยต้องให้ความสำคัญกับน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเพาะปลูกสำหรับพืชไม้ผลยืนต้นเป็นหลักพร้อมวางแผนการจัดสรรน้ำให้เหมาะสมกับปริมาณน้ำที่ไหลเข้าอ่างเพื่อเตรียมรับมือภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยและยังกำชับให้ทุกหน่วยงานดำเนินการตาม 12 มาตรการการรับมือฤดูฝนปี 2566 ควบคู่ต่อเนื่องไปด้วยทั้งการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่และเครื่องจักรเครื่องมือเร่งซ่อมแซมบำรุงรักษาอาคารชลศาสตร์ระบบระบายน้ำและโทรมาตรให้พร้อมใช้งานเร่งกำจัดผักตบชวาและสิ่งกีดขวางทางน้ำต่างๆรวมถึงการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุและซักซ้อมการตั้งศูนย์ส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยซึ่งจังหวัดลพบุรีจะมีการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุตั้งศูนย์ส่วนหน้าและสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ภาคกลางในระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 4 สิงหาคม 2566 นี้ณโรงแรม O2 จังหวัดลพบุรีเพื่อเตรียมรับมือทั้งสถานการณ์อุทกภัยและภัยแล้งต่อไปนะครับ
ก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ โดยเฉพาะเกษตรกรนะครับที่ทำนาในปีนี้นะครับ ว่าต้องขอความร่วมมือจริงๆนะครับ ในเรื่องของการที่จะงดในเรื่องของการทำนาต่อเนื่อง เพื่อที่จะสงวนน้ำในส่วนนี้ไว้ ถ้าไม่ได้สงวนน้ำในส่วนนี้ไว้เพื่อการอุปโภคบริโภค มันก็ส่งผลกระทบไปถึงตัวท่านเองด้วยในอนาคตในส่วนนี้ ถ้าเราเอาน้ำเหล่านั้นมาทำในเรื่องของน้ำปีต่อเนื่อง เพราะว่าเราประเมินในเรื่องของปริมาณน้ำต้นทุนแล้วเนี่ยมันต้องดำเนินการในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้า เราไม่ร่วมมือกันอนาคตที่จะส่งผลกระทบในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภค ในเรื่องของการประปาตรงนั้นเนี่ยถ้ามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็ได้รับผลกระทบตรงนี้ทั้งหมด รวมทั้งพี่น้องเกษตรกรที่นำน้ำไปในเรื่องของดำเนินการในเรื่องของน้ำปีต่อเนื่องด้วยครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ ลงมาในพื้นที่เพื่อมาดูข้อมูลจริงในพื้นที่ด้วยนะครับ แล้วก็สอบถามข้อมูลกับทางกรมชลประทานในเรื่องของพื้นที่ทำการเพาะปลูก พื้นที่ไหนที่กำลังเก็บเกี่ยว นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเอาพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยมาเป็นตัวตั้ง นะครับ คือเราไม่ใช่ว่า จะสั่งเด็ดขาดว่าห้ามใช้น้ำหรืออะไรตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องประเมินในเรื่องของความเป็นจริง ตรงนั้นเนี่ยเรายินดีที่จะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้อยู่แล้วนะครับ
สถานการณ์น้ำตอนนี้ลุ่มเจ้าพระยาเองนะครับมีน้ำเพียงพอนะครับเพราะว่านะครับโดยเฉพาะเรื่องของอุปโภคบริโภคแล้วก็รักษานิเวศแล้วก็ไม้ยืนต้นนะครับแล้วก็ข้าวที่อยู่ทีนี้เรามองดูว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดหมายว่า ฝนจะตกนะครับในช่วงเดือนสิงหากันยาเนี่ย ปริมาณมากตรงนี้นะครับและอีกประมาณเดือนกันตุลาก็จะหมดนะครับกลางเดือนว่าตรงนี้สิ่งเราต้องช่วยกันดำเนินการตามที่ท่านเลขาได้นำเรียนขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนไปเรื่องนาปีต่อเนื่องเนี่ยขอให้งดขอความร่วมมือนะครับเพราะว่าเราควรจะเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงแล้งหน้าตรงเรื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็รักษานิเวศแล้วก็ไม้ยืนต้นที่ในทุ่งเจ้าพระยานะครับในพื้นที่22จังหวัดเนี่ยครับในส่วนต่างๆเองนะครับในเขื่อนของเขื่อนภูมิพลเองปัจจุบันก็มีน้ำมัน 20% เศรษฐกิจประมาณสัก 11% นะครับก็มีเพียงพอเราระบายน้ำนะครับที่มาช่วยดูแลนะครับนาปีตลอดจนเรื่องอุปโภคบริโภคของจังหวัดเนี่ยวันละประมาณ 47 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับตรงนี้นะครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีจ่าสิบตรีหญิงกฤพันธ์บัวอ่อนผู้สื่อข่าวพิเศษลพบุรีโพสต์ทีวีถ่ายภาพนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อ
ดิฉันจ่าสิบตรีหญิงกฤพันธ์บัวอ่อน จากลพบุรีโพสทีวีนะคะ มาสถานที่ โคกกระเทียม
ไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน